สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะ และนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวราศีตุลนั่นเองเนาะ เอ่อ การดูดวงครั้งนี้เป็นการเปิดไพ่ดูดวงแบบ general reading นะ ซึ่งอาจจะมีส่วนที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงกับคุณไปบ้างนะคะ อ่า สิ่งดีๆก็เก็บฟังเอาไว้ แล้วก็อะไรที่มันเป็นข้อควรระวังก็นำไปปรับปรุงตัวแล้วก็ระวังตัวเอาไว้ก็เป็นการดีเนาะ โอเค การดูดวงครั้งนี้ก็จะครอบคลุมเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรักนะ แล้วก็เสริมเรื่องการเรียนมาให้เด็กๆที่กำลังศึกษาอยู่ หรือว่าผู้ใหญ่ที่กำลังคิดที่จะเรียนต่อ หรือว่ากำลังเรียนต่ออยู่ หรือไปเทคคอร์สศึกษาอะไรก็ตามเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอเปิดไพ่ เกี่ยวกับตัวคุณ ในช่วงเดือนพฤษภาหน่อยเนาะ ไพ่เป็นตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรนะ โอเค มีไพ่สามไม้ขึ้น ไม่แน่ใจว่าคนที่คนชาวราศีตุลเนี่ย คุณคิดที่จะขยับขยายกิจการ ถ้าใครทำธุรกิจนะ อาจจะมีแบบว่าความคิดที่จะขยับขยายกิจการ หรือว่าถ้าเกิดเรียนก็จะเป็นการต่อยอดความรู้อะไรของเรา มากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นการคิดในอนาคตเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอะไรก็ตามนะ เป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่มีของเรา นะ เอ่อ ดวงโดยรวมของเราจะเป็นประมาณนี้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะในเรื่องการเงิน อ้อ เป็นการงานก่อนแล้วกัน การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุล อุ๊ย อืม มีไพ่ Lover ขึ้นมา แล้วก็ High Priest โอเค หนึ่งเหรียญ ดูเหมือนว่านอก อย่างที่บอกก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจอาจจะมีช่องทางใหม่ๆในการที่เปิดสาขาเพิ่ม เอ่อ เพิ่มจำนวน ลูกน้อง หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ ที่มันดูแบบเป็นการขยับขยาย หรือว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใครที่เปิดทำธุรกิจอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าจะขายหลังร้านได้เยอะกว่าหน้าร้าน ไม่แน่ใจนะ คือ คือมันเด่นแบบว่าในด้านหลังร้าน หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นเบื้องหลัง อืม บางคนอาจจะได้ทำงานเบื้องหลังมากขึ้นมากกว่าเบื้องหน้าอะไรอย่างนี้นะ เราอาจจะได้รับหน้าที่ที่มันเป็นเบื้องหลังเยอะ อืม แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ ก็คือเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็คือมีเพื่อนร่วมงานที่จะสนับสนุน แล้วก็ เอ่อ พร้อมที่จะ support แล้วก็ ทำไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย ก็เลยมองว่าการงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดี อาจจะมีเหนื่อยๆเบื่อๆเปื่อยๆบ้างเนาะ แต่ว่า แต่ว่ามันจะ มันจะไปเรื่อยๆ แล้วก็มัน มันดูแบบมีอนาคตกว่าที่ กว่าที่เคยเป็น อาจจะ อาจจะไม่เรื่อยๆเหมือนที่เคยเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ไปกันต่อค่ะ ต่อไปจะดูเรื่องการเรียนให้กับน้องๆหนูๆ หรือว่า เอ่อ คนที่กำลังศึกษาอยู่เนาะ โอเค ถ้าใครที่กำลังที่จะไปสอบเข้าสอบใบประกอบวิชาชีพ หรือว่าสอบอะไรต่างๆที่มัน ที่มันเป็นการสอบการเรียนอะไรเงี้ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านนะ อืม อยากให้เราตั้งใจนิดนึงนะคะ บางช่วงเวลาเราอาจจะขี้เกียจเบื่อๆไปบ้าง แต่ว่าสมองเราก็คือไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ก็คือยัง ถ้าเกิดทำข้อสอบไปอะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ผ่านอยู่นะ แต่ว่าการสอบครั้งนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณอยู่ในระดับหนึ่งเลย ไม่แน่ใจว่าคุณจะสอบอะไรนะคะ อ่า ถ้าเกิดเป็นการสอบเข้ามหาลัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ อืม ตัวคุณเนี่ยไม่แน่อาจจะได้มีอะไรที่ ที่เขาเรียกว่าอะไร ตอนแรกคือไม่ได้คิดจะเรียนหรือว่าศึกษาอะไรเพิ่มเติม แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำงานอยู่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร หยิบยื่นโอกาสในการที่ให้คุณไปศึกษาต่อในที่ใดที่หนึ่งอะไรก็เป็นไปได้เช่นกันนะ อืม อาจจะมีโอกาสได้ศึกษาต่อก็ได้นะคะ อาจจะแบบมีการย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นไปได้เช่นกัน หรือบางคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนที่เรียนก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ โอเค ไปกันต่อเนาะ สำหรับเรื่องการเงินนะ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภา สิบถ้วย ควีนถือเหรียญ เออ คิงถือเหรียญ แล้วก็สองถ้วย โอเค การเงินของคุณรายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัวนะ ก็คือ ถ้าคนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ย อาจจะให้กับพ่อแม่หรือว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า เงินของเรามันจะหมุนๆอยู่กับสิ่งที่อยู่ในครอบครัว สิ่งที่ เอ่อ เราแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารายรับของเราอ่ะ ก็ ก็ยังอยู่ อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะ แล้วก็ถ้าใครที่ได้รับเป็นเงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็คงที่แล้วว่าฉันได้เดือนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ อะไรเงี้ย หรือใครที่จะทำธุรกิจนะคะ ก็ ก็ถือว่าเราจัดการเรื่องเงินได้อยู่นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถเพิ่มช่องทางของเราได้ในอนาคต แต่คิดว่ากำไรน่าจะไม่ได้เข้าภายในเดือนพฤษภา แต่ว่าเราดูเหมือนกับคิดเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราดูเหมือนกับจัดการการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ แล้วก็ คนในครอบครัวก็แฮปปี้ดีนะคะ เท่าที่ดูขึ้นไพ่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องดีๆขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่แน่ใจว่า คนชาวราศีตุลเนี่ย คือใครคนคนมีคู่เนี่ย แต่เดี๋ยวลองเปิดไพ่คนมีคู่อีกทีเนาะ แต่ว่าคุณมีดวงที่จะได้แต่งงานนะ อืม โอเค ไปกันต่อเนาะ เดี๋ยวจะดูเรื่องสุขภาพให้กันนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไร มีไพ่ห้าดาบ มีไพ่เก้า เออ แปดดาบ แล้วก็เฮอร์มิต โอเค ดูเหมือนว่าร่างกายของคุณจะไม่ค่อยดีเลยนะ อาจจะมีเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะมีเหตุให้ เอ่อ เลือดออก อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ากิ่ง อยู่ๆกิ่งไม้ก็มาเกี่ยวแขน เกี่ยว เกี่ยวขา แล้วก็เลือดออก หรืออะไรก็ตามที่แบบว่าสะดุดล้มเล็บหลุดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันสามารถเกิดขึ้นได้แบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจ บางทีเรากลับมาถึงบ้านแล้ว อ้าว ขาช้ำ แล้วช้ำจากอะไร แล้วคือเรานึกไม่ออกอะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่ได้เจ็บ เจ็บตัวช้ำตัวอะไรแบบนั้นนะ คือมีโอกาสอย่างนั้น แต่ว่ามองว่าไม่ร้ายแรงนะคะ มันจะเป็นแบบที่เราแบบซุ่มซ่ามเอง เผลอไปเอง หรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แล้วก็มีดวงที่จะแบบว่าอยู่กักตัวหรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนเสี่ยงสูงก็ได้ เพราะมีไพ่เฮอร์มิตขึ้นมา คุณอาจจะแบบรักษาตัวอยู่คนเดียวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุล โอเค ไปกันต่อค่ะ สำหรับเรื่องความรักเนาะ ความรักก็จะมีแบ่งเป็นสาม part ด้วยกันนะคะ ก็คือคนโสด คนที่มีคนคุยเนาะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ โอเค เริ่มจากคนโสดสนิทก่อนเลยนะ มีไพ่สิบดาบ หกเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ โอเค ดูเหมือนว่าคุณคนโสดชาวตุลเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณไม่แน่ใจว่าอาจจะผิดหวังกับความรักครั้งก่อนมา หรือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหนื่อยกับเรื่องความสัมพันธ์ในก่อนหน้านี้ หรือว่าเจอเรื่องหนักๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าใจคุณดูเหมือนว่ายังนึกถึงคนเก่าอยู่เลยนะคะ ยังแบบว่าไม่รู้ว่ามันหนักหรือยังไง แต่ว่าคือคุณยังนึกถึงเรื่องอดีตอยู่เลย แล้วก็ยังคิดว่าตัวคุณเองอ่ะก็คงมีพร้อมรับคนใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าก็ยังมีความนึกถึงอดีตอยู่ ยังไม่แบบสนิทใจขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าถ้ามีคนเข้ามาก็คงยังไม่ถึงขั้นพัฒนาความสัมพันธ์กันไป น่าจะเป็นการเอ่อพูดคุยทักทายอะไรกันอย่างนี้มากกว่าเนาะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นคนเก่าวนเวียนเข้ามาก็มีโอกาสเช่นกันเนาะ อาจจะแบบเข้ามาพูดคุยหรือว่าอาจจะกลับมาขอคืนดีก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมาหานะ คนโสดชาวราศีตุลนะ โอเคไปกันต่อค่ะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ดวงของคุณเดือนพฤษภาจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่แปดไม้ คุณดูเหมือนกับจะได้ติดต่อพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ แต่ดูมัน คือมันมากขึ้นก็จริง แต่ว่าคือมันเป็นการมามาหายหายอะ บทจะมาก็คือมาคุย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  แล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็มีปากแซบใส่กัน ก็คือ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เผลอพูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจของอีกคนไปได้เช่นกันเนาะ อืม คือความสัมพันธ์ดูเหมือนกับว่าไม่ได้ ไม่ได้เทคแคร์กับอีกฝั่งเท่าไหร่ หรือว่าบางคุณ บางทีคุณอาจจะคุยกัน แต่ว่า เป็นการคุยกันที่ไม่ ไม่ได้บอกว่าเป็นคนคุยอะ ที่เหมือนกับบางทีคุณอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ ที่มันแบบฟีลแฟนหรืออะไรอย่างนั้นอะ เออ นั่นแหละ มันก็แบบมามาหายหายมามาไปไปอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีคุณอาจจะมีดวงที่จะอยู่ไกลกับเขาหรือว่าห่างกับเขาไปเลยในช่วงเดือนพฤษภาก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ระวังเรื่องคำพูดคำจาของเรานิดนึงเนาะ โอเค ไปกันต่อนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ชาวราศีตุลนะคะ มีไพ่ The Fool หกถ้วย แล้วก็ Knight of Cups อืม น่าจะมีใครสักคนในความสัมพันธ์ของคุณ คนคู่ คนมีคู่เนี่ย เอ่อ เป็นคนที่ชิลๆ ชอบเที่ยว ชอบลั้นลา แบบว่ามีอารมณ์ลั้นลาอยู่ ทั้ง ทั้งที่ตัวเองมีคู่แล้วอะ เออ นึกออกปะ แล้วก็บางคน อาจจะไปหาคน ไปเจอคนเก่าๆอยู่อะไรเงี้ย เหมือน อย่างเช่นว่าเราเนี่ยอาจจะไปพูดคุยหรือเจอคนเก่าอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็คนปัจจุบันก็ยังอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบว่าซับซ้อนนิดนึงอะนะ ก็คือเรายังรู้สึกว่า เออ คน คนปัจจุบันคงไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ย แต่จริงๆอาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะคะ อย่า พยายามอย่าเอาคนเก่าๆเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเราเนาะ เราก็ต้องจัดการขอบเขตให้มันชัดเจนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใครที่ไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องบอกแฟนดีๆนะ แบบว่า เอ้ย ตอนนี้อยู่นี่นะ ไปเที่ยวนะ หรือว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับใคร ก็คือพยายามทำให้เขาไว้ใจนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราดูแบบ ลั้นลามากเลยในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดให้ดีก็คือพาเขาไปด้วยเลยน่าจะดีเนาะ ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือเรื่องอื่นคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อย่าเอามือที่สามหรือใครเข้ามาในความสัมพันธ์เลย น่าจะดีที่สุดนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ คนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นี้เนาะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ